ก็ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณนาฏราช ขอบคุณ ช่องวัน ขอบคุณทาง GDH ขอบคุณทีมงานทุกคนเลยผู้กำกับพี่ดูนักแสดงน้องๆ BNK 9 ไอซ์ ใครอีกอะทีมงานทุกคนทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังที่ร่วมกันทำให้เราได้รับรางวัลนี้ มันไม่ใช่รางวัลของแหม่มคนเดียว มันคือมาจากทีมเวิร์กทั้งหมด ถ้าไม่มีคนเหล่านี้ก็คงไม่มีแหม่มที่ได้รับรางวัลนี้นะคะ เป็นรางวัลทางด้าน สาขาการแสดงทางด้านละครครั้งแรกในชีวิต เป็นรางวัลแรกในชีวิตเลยที่ได้รับสาขา นักแสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยมก็ เอาจริงๆเหมือนยังไม่จริงอ่ะเพราะว่าเราตื่นเต้นเราก็ไม่ได้คิดว่าเราจะได้ เพราะว่า ท่านอื่นๆที่เข้าชิงก็สุดยอดเหมือนกันหมดนะคะ เพราะฉะนั้นก็ ขอบคุณละกันขอบคุณทุกคนเลย ขอบคุณคนดูทุกคนด้วยที่ติดตาม แล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้เรานะคะ ขอบคุณ LINE TV ด้วย แล้วก็รางวัลนี้เป็นของทีม One Year 365 วันบ้านฉันบ้านเธอทุกคนค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ
ครับ ดีใจยินดีและก็เป็นเกียรติมากนะครับ ก็เป็นอีกรางวัลหนึ่งจากละครอุ้มรักเกมลวง ก็ดีใจแทนทีมงานด้วยนะครับ ในโอกาสนี้ก็ต้องขอขอบคุณนักแสดงทุกท่านนะครับ ที่ทำงานอยู่ด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นคุณกบนะครับ คุณป้อง โดนัทนะครับ รวมไปถึงน้องยิ้มน้องโชแปง แล้วก็อีกหลาย ๆ ท่าน ขอบคุณผู้กำกับนะครับพี่แก้วที่ให้โอกาสในการแสดงอิทธิฤทธิ์ของเจ้นะครับ ขอบคุณพี่เจี๊ยบวัฒนะหรือว่าเนปาลีนะครับ เจ้าของบทโทรทัศน์บทละครเรื่องนี้ ขอบคุณมาก ๆสำหรับช่องวันที่ให้โอกาสในครั้งนี้นะครับ ก็ทำได้ และที่สำคัญเลยครับขาดไม่ได้จริง ๆ เลยก็คือทุกท่าน ที่ติดตามละครอุ้มรักเกมลวงนะครับ ตอนนี้ก็ยังชมกันได้นะ อยู่ใน YouTube ก็มีแล้วนะครับ ขอบคุณทุกท่านมาก ๆ ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจ ขอบคุณสำหรับทุก feedback นะครับ ขอบคุณที่ติดตาม ขอบคุณครับ